ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงตื่นรับเงินล้านสามราศี รวยไม่ลืมหูลืมตา มีเงินมากองตรงหน้า ร่ำรวยทันตา อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ในเดือนนี้เพื่อนๆของชาวราศีเมษจะทำงานได้ดีมาก โดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็นครู ข้าราชการ หรือสอนคน หรือทำอะไรในแนวนี้ จะเป็นราศีที่ทำได้ดีมากๆ ส่งผลทางด้านการงาน ทำให้มีคนเคารพนับถือ มีคนรู้จัก และคอยชมคุณ ช่วงนี้จะได้รับคำชมเป็นพิเศษนอกเหนือจากนี้ คนที่ทำมาค้าขาย ก็เป็นเกณฑ์มือทอง หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด การเงินของคุณเป็นช่วงที่ดวงค้ำจุน ถ้าใครเกิดปัญหาในเรื่องของการเงิน ก็จะมีคนคอยหยิบยื่น หรือยื่นมือเข้ามาช่วยได้ทันเวลา ถ้าเกิดว่าอยากริเริ่มทำอะไร ก็จะมีคนอยากริเริ่มด้วย เพื่อที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยจนเกินไป ในช่วงนี้การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ และได้รับข่าวดีเข้ามาทางด้านการเงินตลอด ลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามาอุดหนุน ทำให้ช่วงนี้ดวงรวยสุดๆ ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง จะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจได้ เคล็ดลับเสริมดวง อะไรที่ทำอยู่แล้วเช่น การมู การเคารพ หรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนสวดมนต์ ให้ทำปกติ แล้วสิ่งที่คุณขอพรไป จะบรรลุผลตามที่คุณคาดหมาย อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานค่อนข้างไปได้ดี จะมีผู้ใหญ่คอยจับตามอง และให้ความช่วยเหลือคุณ ทำให้หน้าที่การงานที่ทำอยู่นั้น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ แถมเพื่อนร่วมงานก็คอยช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี วางใจไว้ได้เลย การงานของคุณจะสำเร็จและราบรื่นไปได้ด้วยดี เป็นเงินเป็นทองไปหมดแน่นอน ยิ่งช่วงนี้หาเงินได้เยอะ จะมีโอกาสมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น อุปสรรคปัญหาก็หมดสิ้น ความขยันหมั่นเพียร จะทำให้เงินของคุณนั้น มั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น ด้านสุขภาพในช่วงนี้ขอแนะนำว่าอาจจะเกิดการปวดหัวได้ หรือมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จะต้องมีสติและพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าคิดเยอะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ไมเกรนขึ้นได้ เคล็ดลับเสริมดวง หากช่วงนี้ต้องการกำลังใจ หรือต้องการทำให้รู้สึกเป็นพลังบวก ขอให้คุณนั้นพักผ่อนหรือกินอาหารอร่อยๆ ให้คุณมีความสุข แล้วโฟกัสอยู่กับตัวเอง แล้วจะมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะกลับมาแฮปปี้อีกครั้ง สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ดวงหน้าที่การงานให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบ เพราะว่าในช่วงนี้คุณจะทำงานได้ดี ทำเสร็จเร็ว แล้วไปได้ดีทางหน้าที่การงาน ทำให้เกิดคนอิจฉาได้ จึงจ้องจะเอาเปรียบ หรือหากใครฝากงานมาทำ จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสรับงานมาเพิ่ม แล้วจะเกิดปัญหาได้ ต้องปฏิเสธไว้ในด้านของการเงิน หากใครมีปัญหาในเรื่องของการเงิน สามารถหยิบยืมผู้ใหญ่ได้ หรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลือทางด้านการเงิน ทำให้อุปสรรคปัญหาด้านการเงินหมดสิ้น ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลาย หยิบจับค้าขายรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ช่วงนี้สุขภาพของคุณ หากใครอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจให้ดี หมั่นดูแลสุขภาพให้ดีด้วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ